คุณผู้ชมคะมีสถานการณ์ความไม่สงบที่จังหวัดเมียวดีของเมียนมาซึ่งก็จะเป็นบริเวณตรงกันข้ามกับอำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทยนะคะแม้ว่าขณะนี้พื้นที่การสู้รบจะไม่ได้กินมาถึงที่ฝั่งไทยแต่แนวโน้มสถานการณ์มีความรุนแรงมากขึ้นกองกำลังนเรศวรซึ่งดูแลพื้นที่บริเวณนั้นจึงตรึงกำลังเข้มและดูแลรักษาความปลอดภัยเพิ่มกำลังมากยิ่งขึ้นค่ะ หน่วยเฉพาะกิจราชมนูกองกำลังนเรศวรจัดกำลังพลรักษาความปลอดภัยตลอดแนวชายแดนอำเภอแม่สอดจังหวัดตากอย่างเข้มงวดทั้งที่บริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1ซึ่งจุดนี้ก็เป็นจุดสำคัญค่ะเป็นจุดผ่านแดนที่ประชาชนทั้งชาวไทยชาวเมียนมาใช้ในการเดินทางไปมาหาสู่ระหว่างสองประเทศ นอกจากนี้ก็มีการจัดกำลังพลชุดลาดตระเวนนะคะออกลาดตระเวนเฝ้าตรวจตามแนวตะเข็บชายแดนริมแม่น้ำเมยบริเวณท่าข้ามขนส่งสินค้ารวมไปถึงตามช่องทางธรรมชาติตลอดแนวชายแดนด้านอำเภอแม่สอด หลังจากเมื่อวานวันที่ 6 ธันวาคมค่ะเกิดเหตุการณ์ความไม่สงบขึ้นในพื้นที่แนวชายแดนฝั่งจังหวัดเมียวดีของประเทศเมียนมาซึ่งอยู่ตรงกันข้ามกับพื้นที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากของประเทศไทย มีรายงานว่ากองกำลังกลุ่มต่อต้านรัฐบาลเมียนมาใช้โดรนหรือว่าอากาศยานไร้คนขับ1ลำบินเข้าไปทิ้งระเบิดโจมตีสถานีตำรวจเมียวดีซึ่งสถานีตำรวจเมียวดีเนี่ยนะคะคุณผู้ชมคะอยู่ห่างจากแนวชายแดนบ้านริมเมยตำบลท่าสายลวดอำเภอแม่สอดของบ้านเราเพียงแค่ประมาณ1กิโลเมตรเศษใกล้มากจริงๆแล้วก็มีรายงานว่าเกิดระเบิดถึง2ครั้งด้วย อย่างไรก็ตามก็ไม่ได้มีรายละเอียดรายงานเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้นและไม่มีผลกระทบในเรื่องการสู้รบต่อฝั่งไทย ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะนักข่าวของเราไปดูบรรยากาศการเดินทางข้ามไปมาระหว่างสองประเทศของประชาชนทั้งไทยแล้วก็เมียนมานะคะบริเวณด่านพรมแดนสะพานมิตรภาพไทยเมียนมาแห่งที่1บรรยากาศการเดินทางก็ถือว่ายังเป็นปกติค่ะแต่ทางด้านฝ่ายไทยของเรามีมาตรการรักษาความสงบเรียบร้อยที่เข้มงวดมากขึ้น